มาเจ้านี่ฟังไปเนี่ยการเด้อ กิ๊กมาเจ้านี่อย่างกินเนี่ย
ยำตีน
มาเจ้านี่มึงนี่อย่างให้กูกิน
ยำตีนเข้าใจก่อนยำตีน
อีกิ๊กกูถามมึงดีๆนะมาเจ้านี่นะ มึงจะเอาตีนให้กูกินกะ
มึงแหกตาพอแล้วว่ายำตีนอะหยังยำตีนไก่เนี่ย แจ้งบ่แจ้งลวกตีนไก่ให้กินลวกหมูให้กินเนี่ยหันก่อ
แล้วมึงยังอู้บาสูดกูก็นึกว่าตีนมึง
พ่อแม่พี่น้องพอเหรอ ข้าเจ้าแจ้งบ่แจ้งลวกมายำตีนไก่ให้มันกินนะพอเหรอเพราะมันขึ้นเสียงกับข้าเจ้านี่เหรอพอเหรอ
มาใจายกูฟังไปเนี่ยการมึงว่าตีน ตีนไก่ตีนไก่มันก็จบ อันนี้ตีนตีนกูว่าตีนมึง
โอ้ยพอแล้วข้าเจ้าจะกกตีนข้าเจ้าไปให้มันกินกะ ไผจะมากกเฮือนตีนไก่นี่ข้าเจ้าไปซื้อเตาวามาแล้วเจ้า
โอ้ยน่ากินขนาดป่ะพอนะ มันถ้ามันบอกว่าตีนไก่มันก็จบ อันนี้ก็เฮากันว่าตีนมันอีโอ้ยเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะเจ้าไปกินตีนก่อนนะเจ้า กันว่าตีนคนเป็นว่าตีนไก่
ยำตีน ยำตีนค่ะ โอ้ยอย่ามาตันสุดเตื่อยำตีนไก่เจ้า